สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่20กันยายน2568นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วทำให้ถูกใจเซียนมวยเท่าไรนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่20กันยายน2568นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงคือเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะครับพิกัด113ปอนด์คู่ที่2รองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือเพชรน้องบีรถสวยจัดเจตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยพิกัด103ปอนด์คู่ที่3เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือพฤหัสน้อยสอสมหมายส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด99พิกัด141ปอนด์นะครับและคู่ที่4หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือปราบปรามเล็กชอวสันส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดซุปเปอร์ลูกเจ้าแม่สายวารีพิกัด140ปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยก24ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย PAK 24ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องพักยก24ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่20กันยายน2568นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะครับหรือว่าสอสถิระนะครับหรือว่าสอรุ่งเจริญกิจนะครับพิกัด113ปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสือฝั่งซ้ายก็เป็นนักชกจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาวอายุ24ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทบู๊เปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงเข่าในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันกระแลกกาส่วนหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติธงยศนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับมีผู้ใหญ่ไก่เรนูนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่4ชัยมงคลสอบุญมิริตที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก112 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนน4พลังสอสละชีพที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก113 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก112 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่16 สิงหาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ1แล้วก็สะดุดแพ้2ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นลำปาวเป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอายุ 18 ปีเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ราชานนท์นะครับมีคุณวิชัยราชานนท์นะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่4โซระบ้านแรมบ้านะครับที่เวทีราชดำเนินชก112 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนยกพยัคฆ์ต่อยำสวนที่เวทีราชดำเนินชก109 ปอนด์นะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนยกเพชรชออาจารบุญที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก 111.5 ปอนด์นะครับวันนั้นทางด้านเด่นลำปาวมาเข้าเวรแทนทางด้านประตักทองคำด้วยนะครับการเตรียมตัวเป็นรองนะครับแล้วก็แพ้คะแนนให้ยกเพชรไปนะครับเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ167เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ170เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่ชกมาประมาณคนละ 40-50 ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 54-55 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ54กิโลกรัมนะครับทางด้านฝ่ายแดงเสือฝั่งซ้ายนะครับเป็นมวยบู๊ประเภทเปิดเกมนะครับขยันออกอาวุธลูกบู๊ลูกสู้ดีนะครับแต่ว่าฝีมือมวยการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงเสือฝั่งซ้ายนี่มาเสียบแทนนะครับเดิมทีจะเป็นทางด้านชัยมงคลสอบุญมิริตนะครับล่าสุดปรับเปลี่ยนเป็นเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศมาเสียบแทนนะครับแต่ก็รู้ตัวประมาณ1สัปดาห์นะครับก็การเตรียมตัวก็จะดูเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เด่นลำปาวนะครับฝีมือมวยดีนะครับผมดูอาวุธดูเยอะกว่าต้นๆเชื่อว่าออกนำไปก่อนนะครับและการเตรียมตัวก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่1คู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นลำปาวปอขนส่งยิมครับ มาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตนะครับหรือว่าซุปเปอร์บีรถสวยจ่าเจตนะครับหรือว่าเพชรกิติเสียเอกปทุมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับหรือว่าลาเล่จักรยานมวยไทยนะครับพิกัด103 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรน้องบีก็เป็นนักชกจากนครราชสีมาอายุ 17 ปีนะครับดีกรีแชมป์100 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ด้วยนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงตีนหน้าเร็วขวาขอปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงนะครับปัจจุบันก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่รถสวยจ่าเจตที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับมีจ่าเจตทองพิมายเป็นผู้จัดการแล้วก็คอยดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับเสมอกับเคนแจ็คสันมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเคนแจ็คสันมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103 ปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก104 ปอนด์นะครับวันนั้นเพชรน้องบีมาเข้าเวรแทนทางด้านจงอางดำการเตรียมตัวเป็นรองด้วยนะครับแต่ก็สามารถเอาชนะคะแนนนักมวยตัวยืนมาได้นะครับเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับ3รสชาติเลยนะครับเสมอ1แพ้1แล้วก็ชนะ1ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเลี้ยงผานะครับเป็นนายโชคจากนครศรีธรรมราชอายุ 25 ปีเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงขวาคอปั้มตีแข็งแกร่งเก๋ากระดูกดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ดาวเด่นมวยไทยที่เกาะสมุยนะครับมีทางด้านดาวเด่นเกียรติรัตพลนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล3 ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนจักริดเกียรติฟูเฟื่องที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้นอกยกที่4โจโฉบูมเด็กเซียนที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก104 ปอนด์นะครับล่าสุดก็แจ้งเกิดนะครับชนะนอกยกที่2เคนแจ็คสันมวยไทยที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก104 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่25 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้2แล้วก็ชนะ1ไฟเทียบกันที่3 ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ168 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ162 เซนติเมตรนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาประมาณ50 ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาเป็นร้อยเลยนะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่าครับน้ำหนักปล่อยๆนี่เท่ากันนะครับ50-51 กิโลกรัมนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ประเภทเก๋ากระดูกดีเลยนะครับและเป็นประเภทอาวุธครบเครื่องหลากหลายมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับส่วนฝ่ายแดงเพชรน้องบีนะครับกระดูกมวยอาจจะมาที่หลังนะครับแต่ผมดูว่าหลักเหลี่ยมฝีมือมวยนะครับโดยเฉพาะวงนอกทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบน่าจะทำได้ดีกว่าและวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยนะครับวันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่2ของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือพฤหัสน้อยสอสมหมายนะครับหรือว่าอีเกิลมวยไทยหรือว่า TBM ยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด99หรือว่าวันของโอม WKO หรือว่าสิทธิ์ขูเยี่ยมนะครับพิกัด141 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับพฤหัสน้อยเป็นนายโชคจากจังหวัดสงขลาอายุ 24 ปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทสูงยาวเข่าแหลมสาดแข้งขวางหน้าแทงยัดไส้แรงศอกส่วนอันตรายนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ TKD มวยไทยที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับแล้วก็มีทางด้านเสียสมหมายสกุลเมตตานะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ3 ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนมาดสิงห์เขาหลักมวยไทยที่จังหวัดภูเก็ตนะครับศึกสิงห์ป่าตองชก140 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่4นะครับกินเลี่ยมมวยไทยเจนะครับเป็นนักชกจากประเทศบราซิลนะครับที่เวทีราชดำเนินชก140 ปอนด์นะครับ ล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับสิทธิศักดิ์สอประสบโชคที่เวทีราชดำเนินชก140 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่13 สิงหาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์เจ๋งเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์อายุ 20 ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับเข่าในขวาคอแทงยัดไส้แรงศอกสวนอันตรายนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99นะครับมีเสี่ยตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนโอท็อปสอสมหมายที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก144 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่3นะครับชามาซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์ที่ศึกวันลุมพินีชก141 ปอนด์นะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนลำน้ำโขง BS มวยไทยนะครับที่ศึกวันลุมพินีชก143 ปอนด์เมื่อวันที่25 กรกฎาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ1แล้วก็สะดุดแพ้2ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ180เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงประมาณ172เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงดูจะร้อยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่นี่ชกมาประมาณคนละเป็นร้อยไฟน้ำหนักปล่อยๆนี่เท่ากันนะครับ68กิโลกรัมนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์เจ๋งนะครับเป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนะครับไปต่อยที่ศึกวันลุมพินีฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับก่อนที่จะไปต่อยศึกวันลุมพินีนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยมาตลอดเลยนะครับ7ไฟต์หลังสุดนะครับชนะรวด7ไฟต์หลังสุดและเป็นการชนะน็อกไปถึง4ไฟต์เลยนะครับก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าพอไปต่อยศึกวันลุมพินี2ไฟต์ล่าสุดครับก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้แพ้รวดเลยนะครับก็ถือว่าอาจจะไม่ถูกโฉลกกับนวมเล็กก็ได้นะครับวันนี้ก็กลับมาชกมวยในรูปแบบ5ยกและนวมใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็ถือว่ายังเป็นนักมวยที่มีอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายอีก1คนเลยนะครับส่วนฝ่ายแดงนะครับพฤหัสน้อยนะครับเป็นประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับแทงเจ็บนะครับถ้าต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายนะครับผมดูว่าเข่าในน่าจะทำได้ดีกว่านะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยนะครับวันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพฤหัสน้อยสอสมหมายนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด99ไปได้แบบสนุกลุ้นไปปลายนะครับคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพฤหัสน้อยสอสมหมายครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือปราบปรามเล็กชอวสันต์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดซุปเปอร์ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับหรือว่าซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์นะครับพิกัด140 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับปราบปรามเล็กก็เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับอายุ 27 ปีนะครับเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ชอวสันต์นะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับมีคุณวสันติคงดีเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรเมืองเดชปออัมพลนครอุบลนะครับที่เวทีราชดำเนินชก136 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเสือเกมชอโชคเจริญการช่างที่เวทีราชดำเนินชก140 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่ 4 สิงห์ปาล์มสอสำอางยิมที่เวทีราชดำเนินชก138 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้ 1 แล้วก็ชนะ 2 ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดซุปเปอร์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงอายุ 15 ปีนะครับนี่ก็เป็นหลานชายของซุปเปอร์บอลลูกเจ้าแม่สายวารีเลยนะครับแล้วก็ฝีมือมวยนี่ก็ถอดแบบจากทางด้านซุปเปอร์บอลมาเลยนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสัดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงนะครับปัจจุบันก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์โยธินพัฒนา3นะครับมีทางด้านซุปเปอร์บอลลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับเป็นคนดูแลนะครับยอดซุปเปอร์นี่ก็หายจากเวทีเมืองกรุงไปนานอยู่พอสมควรนะครับช่วงหลังก็ไปเดินสายชกที่เวทีภูธรนะครับที่เวทีเมืองกรุงนี่ก็ชกไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 66 นะครับเมื่อเกือบ 2 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ช่วงหลังก็ไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับโดยที่ 2 ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดซุปเปอร์นะครับก็มีแพ้น็อกยกที่ 3 กริดเงินพันธมิตรมวยไทยที่เวทีราชดำเนินชก 115 ปอนด์นะครับก็เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนปี 66 เลยนะครับก็แล้วก็หายจากเวทีเมืองกรุงไปเกือบ2 ปีเลยนะครับล่าสุดก็ไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรนะครับเสมอกับเก่งกล้ายูโซบคานตอละงูนะครับที่จังหวัดสตูลนะครับเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปี 67 นะครับก็ต้นปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ารายการชกดูว่าไม่ค่อยต่อเนื่องไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับส่วนฝ่ายแดงนะครับฟอร์มช่วงหลังนี้อาจจะยังมีสะดุดอยู่นะครับแต่ว่ารายการชกนะครับมีต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับผมดูว่าร่างกายน่าจะดูดีกว่านะครับวันนี้ก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับปราบปรามเล็กชอวสันต์นะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างยอดซุปเปอร์ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่ 4 หลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับปราบปรามเล็กชอวสันต์ครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะครับฝีมือมวยดูดีกว่านะครับอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับต้นๆเชื่อว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะครับและการเตรียมตัวก็ดูได้เปรียบด้วยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นลำปาวปอขนส่งยิมคู่ที่ 2 ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตนะครับกระดูกมวยเป็นรองครับกระดูกมาทีหลังแต่ฝีมือมวยไม่เป็นรองเลยนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดูดีกว่าโดยเฉพาะวงนอกอาวุธดูรวดเร็วกว่าและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าโดยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตครับคู่ที่ 3 คู่เอกนำรายการชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพฤหัสน้อยสอสมหมายนะครับประเภทสูงใหญ่ยาวเข่าแหลมแทงเจ็บต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายเข่าในน่าจะทำได้ดีกว่าและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพฤหัสน้อยสอสมหมายครับ ส่วนคู่ที่ 4 หลังคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับปราบปรามเล็กชอวสันนะครับผมดูสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับช่วงหลังเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะมีสะดุดอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามีรายการชกต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับผมดูร่างกายดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับปราบปรามเล็กชอวสันครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ